กระผมนายมารวยสุวานิชใช้เวลานาน 5 ปีสำหรับการคิดค้นพัฒนาธุรกิจกึ่งการกุศล หมดเงินหมดทองประมาณ100 ล้านบาท ทุ่มเทพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ผมเก็บตัวมา 5 ปี เพื่อพัฒนาปรับปรุงโปรเจกต์นี้จนแล้วเสร็จ โปรเจกต์แสนวิเศษเสร็จแล้วครับ เชิญทุกท่านเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube มารวยสุวานิชสถานที่ที่จะลงทุนคืออาคารสูงจำนวน 40 แห่งมีพร้อมแล้วครับ งานเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายคือการเซ็นสัญญากับผู้ร่วมทุนเมืองล้ำสมัยมารวยจำนวน 4 กลุ่ม กลุ่มละ 250 ล้านบาท แต่พอจะเริ่มดำเนินงานเจอพิษโควิดทั้ง 3 รอบทำให้ทุกอย่างชะงักลง ผมได้จัดตั้งกลุ่มเพื่อนมารวยจำนวน 20 ท่านทั่วโลก เพื่อสนับสนุนผมนายมารวยสุวานิชทำงานต่อให้แล้วเสร็จ ด้วยการสนับสนุนท่านละ 250,000 บาท เมื่อจัดตั้งเมืองล้ำสมัยมารวยเสร็จแล้ว ผมยินดีคืนเงินที่ท่านช่วยเหลือมาทันที และจะจัดสร้างอนุสาวรีย์ภาพสามมิติแห่งวงตระกูลของทั้ง 20 ท่านที่ให้ความช่วยเหลือ จัดทำหนังสือผู้ร่วมก่อตั้งเมืองล้ำสมัยมารวย1เล่ม มอบช่องเก็บอัฐิที่สูงค่าของวงตระกูลจำนวน 16 ช่องต่อ1ท่าน ทั้ง 20 ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ เปิดขายของในเมืองล้ำสมัยมารวย ฟรีเป็นเวลา 3 ปี เมืองล้ำสมัยมารวย เพื่อมวลมนุษยชาติและเหล่าดวงวิญญาณทั่วโลก